กังวลเรื่องแขนใหญ่ และที่จี๊ดสุดๆเลยอ่ะคือแบบมีคนทักว่าแขนทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีค่ะผักไผ่นะคะ ก็จะมีดูดช่วงแขนค่ะ ต้นแขนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้างละ2จุดค่ะ ดูดไปทั้งหมดตอนนี้เป็นเวลา 5 เดือนแล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุ้มมากค่ะ พอใจมากต้องขอบคุณคุณหมอกาย แล้วก็โรงพยาบาล Masterpiece มากเลยนะคะ ที่ปั้นแขนให้ผักนะคะ มั่นใจที่จะไปใส่เสื้อผ้าหรือถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ได้แล้วค่ะ ปัญหาจริงๆนะคือแบบเยอะมาก เยอะๆแบบเยอะเลย เพราะว่าเราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย ไม่ว่าใส่เสื้อผ้า อย่างแต่ก่อนเนี่ยเกาะอกแบบเนี้ยใส่ไม่ได้เลยนะ คือมีปัญหาตลอด คือจะแบบกังวลเรื่องแขนใหญ่ และที่จี๊ดสุดๆเลยอ่ะ คือแบบมีคนทักว่าแขนทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ เวลาไปออกงานหรือแบบใส่เสื้อผ้าต่างๆนานา เพื่อนจะทักแบบต้นแขนไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่าเราต้องทำแล้วแหละ ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามั่นใจกับโรงพยาบาล Masterpiece ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลอะเนาะก็ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ยังมีวิสัญญีแพทย์อีกนะคะ ที่อยู่ดูแลตลอดการทำของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ก็เลยทำให้ไม่กังวลอะไรเลยในการดูดไขมันครั้งนี้ค่ะ จะบอกว่าจริงๆอ่ะหลายคนมาถามผักเยอะนะ ตั้งแต่ผักทำไปเนาะว่าทำเท่าไหร่ราคายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเห็นผลจริงเขาก็เลยมาถามผัก ซึ่งผักก็บอกไปว่าราคาโอเคเลย แล้วก็พี่ๆคนที่ดูแลเนี่ยใจดีมากๆ และส่วนคุณหมอเนี่ยคือใส่ใจเราทุกจุดถามรายละเอียดแบบทุกอย่างยิบหมดแบบใส่ใจเรามากว่าเกิดปัญหาอะไรไหมมีอะไรตรงไหนติดขัดไหมต้องนวดนะทำต่อนะอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะแนะนำทุกคนว่าไม่ต้องกลัวเลยไม่เจ็บอย่างที่คิด แล้วก็ด้วยคำว่าโรงพยาบาลนะคะคือครบวงจรอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวครบจบทุกอย่างที่โรงพยาบาล Masterpiece แน่นอนค่ะ ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ ก็ทาง Instagram นะคะ ก็จะมีผักไผ่นะคะ PHAKPHAII นะคะ ผักไผ่แล้วก็ Facebook นะคะ สิทธิยลักษณ์ศรีกาญจนเวคินค่ะ ผลงานต่างๆ มากมายอยู่ใน Instagram นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย